ปวดหัวหนักหัวบางทีเหมือนมีอะไรบีบรอบศีรษะนะครับ หรือว่ามีการปวดตุบๆบริเวณท้ายทอย ไปวัดความดันดูปรากฏว่าความดันขึ้นสูง จริงๆแล้วนะครับ อาการปวดหัวจากความดันสูงเนี่ยไม่ได้เกิดจากหัวโดยตรง แต่เกิดจากหลอดเลือดมันหดเกร็ง หรือว่าเลือดไหลเวียนได้ไม่ดีทำให้สมองมันขาดออกซิเจนชั่วคราว ในมุมมองของแพทย์แผนจีนนะครับ สาเหตุแบบนี้นะครับมักเกี่ยวข้องกับตับและลมภายใน เมื่อร่างกายมีความเครียด พักผ่อนน้อย หรือว่ามีอารมณ์อั้นเก็บไว้นานๆ ลมภายในจะพุ่งขึ้นสู่ศีรษะทำให้เกิดอาการปวดหัวเวียนหัว หน้ามืดตาพร่า การฝังเข็มจะช่วยปรับสมดุลของระบบลมปราณ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวอย่างเป็นธรรมชาติ ความดันก็จะค่อยๆ ลดลง โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาในบางราย หลังการฝังเข็มประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าปวดหัวน้อยลง นอนหลับดีขึ้น ความเครียดลดลง และตัวเลขความดันก็จะค่อยๆ นิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนครับการฝังเข็มไม่ได้แทนยาของหมอนะครับ แต่จะช่วยเสริมการรักษาให้ร่างกายทำงานอย่างสมดุลมากขึ้น ถ้ามีอาการปวดหัวจากความดันนะครับ หรือว่ารู้สึกมึนหัวเวียนหัวอยู่บ่อยๆ อย่าปล่อยไว้นะครับ มาฝังเข็มปรับสมดุลให้เลือดลมมันไหลเวียนดีขึ้น แล้วจะรู้ว่าการฝังเข็มนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่จะช่วยให้หัวเบาและสบายขึ้นได้จริง ๆ ถ้าท่านใดนะครับสนใจเกี่ยวกับสุขภาพแพทย์แผนจีน ฝังเข็มหรือว่ายาจีน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ